สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน Official ครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านแพงครับ โกสุมมหาสารคาม เรากำลังจะเดินทางไปที่โดมนะครับกำลังไปโดมพี่น้อง ที่ฮอดแล้วครับ จะถึง จะถึงแล้วนะทุกคน หลังจากที่ออกมาจากบ้าน ประมาณเกือบเก้าโมงเนาะเกือบเก้าโมงแหละ เอามาถึงแล้วนะนะครับ เดี๋ยวเรากำลังสิเลี้ยวเข้าไปโดม อันนี้เป็นที่พักหมู่เก้าใช่ไหมมองนี้ไหม
แม่น
ก็เอิ้นนะโดมพักหมู่เก้าที่พักหมู่เก้านี่สาวน้อยนี่ล่ะหม้องหม้องพักหลายและก็หลายหม้องพร้อมนี่บอเดินเสือกำลังหยอกกันอยู่หมู่เก้าเรากำลังเดินทางไปเมืองอีกหม้องหนึ่งเนาะหม้องหนึ่งอยู่ข้างตรงตรงข้ามตรงข้ามกับอันสนามกีฬากลางหม้องเราเปิดวงล่ะนะครับ เปิดวงเปิดฤดูกาลเออเอาเอาเอาจั่งใดพ่อใหญ่เนี่ยวันนี้บ่ายโมงครับ จะมีการ เอ่อปฐมนิเทศ เออ เด็กน้องน้องน้องใหม่นะครับน้องใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องใหม่ นี่ไงปาเจโร่ตัวนี้สวยมาก
เว้ยนี่สวยอยู่
ว้าววาสนาได้ขี่ได้แม่เนาะปาเจโร่สปอร์ตซูซูเออมิซูมิซิ ตอนนี้ลมข้างนอกค่อนข้างที่จะแห้งอยู่ครับพี่น้อง ฝนกำลังริน ขี่รถมาก็ฝนกำลังรินนะฮะ นี่ครับนี่ก็มองพักอีกมองนึงเนาะ เออ โอ้คักแท้วะสาวน้อยไหมมีหลายหม่องครับ เดี๋ยวเรากำลังจะถึงโดมนะครับพี่น้องครับกำลังจะฮอดโดมครับ มาเมืองกันว่า เราจะเจอใครเป็นคนแรกที่โดมนะฮะอันนี้ใครไม่รู้จำไม่ได้
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับช่องน้ำเบลำเพลิน Official นะคะ วันนี้เราก็เดินทางมาถึงโดมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะบรรยากาศจะมี
งานเลยดิ
ปฐมนิเทศนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็กรอกใบสมัครแล้วก็อะไรต่างๆเริ่มที่บ่ายโมงนะคะทุกคน
เห็นแล้ว เออ
ที่แรกกันเพิ่นว่าบ่ายสามแต่นี้เพิ่นเปลี่ยนเวลาเป็นบ่ายโมงนะคะพี่น้องค่ะเราก็เลยได้มากันจักโมงบุพี่น้อง
ป๊าดพี่น้องครับ ในที่สุด
ตอนนี้คาดว่าน่าจะเที่ยงแล้วนะทุกคน
เกือบเที่ยงแล้วนะ ตอนนี้จะถึงแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม ของก็มาส่งนะ
ไม่รู้ว่าเราจะเจอหน้าใครเป็นคนแรกนะทุกคนค่ะ แล้วก็
จะหอดเมืองโอ้โอ้โอ้รถผู้เฒ่าจนไหม
อุ้ย อุ้ยเห็นรถผู้เฒ่าพี่น้องผู้เฒ่าข้าโขงข่อยว่าเราต้องจอบข่อยแต่ว่าข่อยนั้นจะบ่ทันทายเพราะว่าถ้าข่อยทายปึ๊บนั่นดาราใหญ่พี่น้อง
เออ
หานำหาตัวยากอย่างให้ถ้าเฮาจับกล่องปึ๊บหนีบ่กล้ามาหาเฮาเด้
เมือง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 
ย่านเฮาทายก่อน
เมืองปฏิกิริยาผู้เฒ่าเห็นรถอยู่ไสล่ะ
เพิ่นอยู่ไสวะ
ไอ้นั่งอยู่นั่นนั่งอยู่นั่นเห็นบ่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอ๊ะแล้วเพิ่นก็เห็นเฮาเพิ่นก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮาอย่าเพิ่งลงจากรถเด้อแล้วเพิ่นก็จะย่างมา
เมืองเมืองผู้เฒ่าเมืองผู้เฒ่าเฮ้ยมาบ่ย่างมาบ่บ่มา
เพิ่นก็คิดว่าเฮาไปหาเพิ่นบ่เฮาก็จะฝ่าลงไปหาเพิ่น
เดี๋ยวไปเมืองแนวอื่นก่อนได้บ่
ไปติล่ะบ่แม่นเขาสอนอยู่ติพี่เดี๋ยวคนเดี๋ยวเรามาจอบดูกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจอดอีกฝั่งหนึ่งก่อน
เดี๋ยวเรา
ย้านรถเพิ่นออก
เดี๋ยวเรามาเจาะพ่อกันชัยนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน
ฝนกำลังตก ฝนกำลังตกครับ
เป็นหัวเดียวนะว่าแต่เยอะกันเลย
จอดหน้าบ้าน
ชาติหน้าได้พบกัน
จอดหน้าเรือนบอสครับ เอาออกตัว เอาออกจากนี่
ลงไปบางอย่างก็ไปเบิ่งก่อนไปไป
สิอยู่รถบ่
อืมบ้านลงหรอก
เออติ
จะเข้าก่อน
ครับพี่น้องครับ เรามาถึงแล้วนะฮะ โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ย มีหยังเปลี่ยนแปลงในพี่น้องเอ้ย โอ้ย สวัสดีครับ พ่อแหลมครับพ่อแหลมพ่อพ่อแหลมคนแรกปานไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาแล้วเรามาแล้วพ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ พี่น้อง คนรวยได้ดิ มหาเศรษฐีได้โอ้
ตาคือเป็นจังซี่เอ้า
ยืมเงินแน่
คือเป็นคือบ่เอาหนังอ่าหน่วยตามาล้าง
เว้ยพอเขาออกมาหลังเนี่ย
แต่เอาใส่ใส่
เมืองเมืองแน่นั่น
เอ๊ะสวัสดีค่ะ
ขอยืมเงินจากสองพันเนี่ยล่ะ
อ้าวไปไหมเวียพอยังไม่
คือมาบ่ได้ยินนะเป็นหยังมึงนี่
แต่วัดกันบ่มีน้ำน้ำมันเติมมาอยู่พ่อ
ปาด
เอาเข้าเห็ดงาบขึ้นมาเห็ดคือเป็นจังซี่
เฮ้ยมันงามอยู่บ่
คือตาตูบตาหยังนี่ล่ะ
โอ้ยพอมันก็มีจักบวมเนี่ยแหละเว้ย
<laughs> แล้วมันกินมันกินหอดกันเนาะ
เอากูให้รางวัลมึงคือกูเอาเงินคาเหล็กนำ
เอาดิ
เออ
ว้า
ให้รางวัลกูเอาเงินคาเหล็กนำ
ว้า วมองกันค่ะเหล็กน้ำ
ติดเพิ่นจังหวัด
สามพันแหม
ปาด
เสื้อบอพอกันใช่นี่เป็นแบบอย่างที่ดีแห้งจากเขาสื่อ
อีสัตว์
จากเขาซื้อเหล็กมาเป็นเขาซื้อเหล็กแม่นแล้วแต่ว่าเขามาถือ
เขาซื้อเลขเขาถือทุกงวด
เออ
วิตามึงอะไรอีผีหลอก
เกอ
กูซื้อมาสี่งวดหางวดกูถือทุกงวด
เออเออ
มึงไปซื้อแม่มึงตัวบ่ออกกูถามมึงไง
แต่เจ้าก็ยังบ่ฮู้มันสิออกตัวใดเนาะ
เอ้า จะแล้วแต่แล้วเขาถือทุกงวดเนาะ
เออเพิ่นถือแล้ว
เศรษฐีหน้าใหม่นะทุกคนค่ะถึงน่าจะเหี่ยว
โอ้ยเศรษฐี
เขา
หน่อยแต่ไม่เป็นไรเรา
ก็แล้วแต่ค่ะ
เออ
ก็ถึงเลขได้ล่ะเพื่อกสิว่า
ก็เงินเข้า เออก็ถือเลขได้ล่ะก็ถือเลขได้ล่ะกู
เออ
นะ
ไม่ได้เฮ็ดหนาไหมก็ถือเลขคือเก่าได้ล่ะ
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอปิดหนีหมออยู่หาข้าวหนูยัง
เดี๋ยว ตามึงสิบเปื่อยที่มึงไปหาติดหนีเขา
ติดหนีหมออีหลี
หื
ติดหนีหมอ
มึงคือบ่ซื้อเลขสี่สองหมู่บ้านนี่หาพัน
ข่อยซื้อ
สามตัวตรงๆ
ข่อยบอกเจ้าอยู่น้ำแน่พอลอยคุณลอย
เออ
บอ
ข่อยบ่หูซื้อเลขเล่าเนาะ
มันก็คือเหล็ก กันก็เหล็กเขาถือตัวนั้นวันไหว
นั่นแหล้ว
เขาถือตรง
ซื้อบ่เป็นเนาะจะซื้อใช้ดอก
มันแม่นดอกมันเว้าเล่นเว้าหัว
เอา
ก็เลยใส่เล่นไป มาอย่างนี่
เอาเขาก็มันตัวมาดมตัวเขาเห็นมา
โบกตาคืออัน คืออัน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 
มันแปลกมึงได้พอ
คือหูกระปูนี่ล่ะสู กูควายปูนี่ล่ะสู มันง่ายหมอนกูถามแน่
มันก็บวมหน่อยหน่อย
มันบ่น้อยแล้วนี่
ก็ก็งามแล้วเนาะแต่เจ้าของก็ยังเฒ่าเนาะ
ที่ลกหนวด
เอา
เนี่ยมันงอกเส้นอยู่นะ
อุ้ย ของแท้เลย
ไม่ไม่เขาทำไฮไลท์ไง
โอ้ยอะไรไร
อ๋อเหรอ
ไฮไลท์
ใครแล้วทำไมงอก
เออ
แต่ลิตนแล้วเนาะ
ชัดเจน เป็นไงเนาะ
ทั้งห้ำหน่อยทั้งหนาดะ นอนใช้มือแรง
ก็สิอยู่นี่แหล้ว
นี่เขาบาซีนอน
เออมาส้มหน่อยมาส้มหน่อยป๊าดเดี๋ยวไปซื้อแอร์ให้ขัดใจดี
อ๋อจีอุ้ยมันสิซื้อแอร์ให้ไอ้
โอ้ยผมไม่มองตั้งดอก
ตั้งได้
ไม่มีไม่มีที่ตั้งเลย
เขาตั้งข้างหน้าไงพ่อ
ตัวละสามพันซื้อเอาเลย
เอาสิ เนี่ยมันได้อยู่
โอ้ย
แต่ว่าเดาแห้งบ่ได้เด้
เดาจังไดบัดนี้
เอารถมันยม
ได้ได้ท่าเดียวมันบ่ท่าเดียวท่าเดียวท่าเดียว
มันอยู่
ท่าเดียวท่าเดียวท่าเดียว เดี๋ยว
พ่อจับกระเดาคือคน
ท่าเดียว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 
เอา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 เดาเดามาเดาเดา
อีพ่อจับคือคนกระเจิงกามเนี่ย
บ่อัน แล้วก็ได้ท่าเดียวละจานบาทแล้วบ่มี
ได้อยู่
บอมันมันนอนเลยมันก็ได้ท่าเดียวไปดีแล้วมันมันเฮ็ดท่าอื่นบ่ได้มัน
เออท่าท่าเดียวอีหลี
มันก็ยังว่าได้นอนเด้พอ
เอาเอาเอาบอไปหุ่นบ่
เออ
แม่น
แม่น
ปาดรถนอนเลย
ถ้านอนรีสอร์ทมันก็บ่ไหวบ่ขึ้นละสี่ร้อยห้าร้อย
ตามดากเออมนมืดอ่ะ
เส
เอา
เอาแล้วบ่เอามาใหม่แล้วบ่
เอาพอ
บ่ พวกโบต่างกันกับดัก
พอเนี่ยอันนี้ครับดีบ่
ดี
ว่าอยากได้เจ็ดที่นั่งแต่ว่ากำลังเบิ่งอยู่
เอาแม่เอาแม่เอาไปพอต่อ
เอาจิ
เออ
รีบบ่นี่
เอามาแสนหนึ่งกลับไปเลย
โอ้ยืมเงินเนี่ยพอสิ
<laughs>
นี่มันมันนี่เถอะ
เอาจิอีหลีกำลังหาอีหลีอันรถเจ็ดที่นั่ง
กำลังหาเจ็ดสีนางเพราะว่า
เขาหายเอาไปเขาศูนย์วันที่เจ็ดเขาบอกแล้ว
พี่น้องครับ
พ่อนี่แม่คนมักตัวนี้งวดนี้ตัวนี้เด้อสองตัวนี้
มันแนน
มันบ่ทันออก
อันนี้มันออกสามสามที่แรกว่าสิสื่อสามสามหก ห้าแดกนะไปไปพออาจารย์หนึ่งไปพออาจารย์หนึ่งศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า
อันนี้ผมถามเนี่ย
เออ
กูกันเลยใส่
เออ
ไป
สามหกศูนย์
จัดการ
กูไม่ได้เอาสามเขาถือว่าสัน
เอาก็บอกอาจารย์กันชัยแม่จังหวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จัดการใช้มันแม่นอยู่แล้ว
ค่ะนี่พ่ออีหลีงวดนี้มันออกแม่
เอาอัน จักแสนแล้ว จักจักแสนแล้วเอาถามเนี่ย
อย่ามาถามกันจังซี่อย่ามาถามกันจังซี่
อีหลีพ่อ นี่
เออผู้ได้สิไปบอกผู้ได้สิโง่ปานนั่น
<laughs> โมเมนหมายถึงอันนี้ไหม
มันสาม
อันนี้ก็เจอจังๆมือขึ้นก็เจอจังๆ
หกศูนย์ก็ได้ สามศูนย์ก็ออกสามสามหกก็ออกเหลือสามสาม
มีหมองไว้บ่อัน
แล้วสามสามก็หกศูนย์มัน
มีหมองเงินไว้บ่มีเอาไว้บ่เดี๋ยวเอามาฝากเลยนี่
ตอนนี้หล่นไหลออก
เอามา
ไหลออกคือสวมเต็มเนี่ย
เอาอีหลีดิ
<laughs> เอามาฝากไว้ด้วยเนี่ย
ไหลออกคือสวมเต็มเนี่ยรั่ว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 ออก
เฮ้ยอย่ามาคืน
นี่นี่สามสามมันพันออก
เออ
สามบวกสามเป็นหก
สวัสดีครับ
หกหกศูนย์จะพันออก
ปาด
ฮะ
เขากำลังคำนวณเลขคณิต
คำนวณเลย
เขากำลังเบิ่งเศรษฐีหนาใหม่แต่ว่าหัว
คิดในใจ
บ่เขาต้องตามเพิ่นเด้เพิ่นต้องตามเพิ่นเพราะว่าเพิ่น
งอกแล้ว
เลขคณิตคิดในใจ
เพิ่นได้อีหลีอะ
โอ้ก็โอนเงินเหล็กมาให้ตกใจ
<laughs>
นี่เจ้าหนึ่งได้นี่
ปาดตา
เอาติ
สี่เจ้า
สะออด
โอ้ป้าติเจ้าพ่อเพิ่นบอกว่าให้
ก็ทันได้
ให้ให้ลงเรือเอากับพ่อกันชัยสองหมื่น
อีสัตว์ ไปนอนตายอยู่บ้านมึงถึงมาวุ่นวายน้ำกูหยังนอน
ก็
เอาไปแล้ว
ไปนอนจมอยู่เฮือนอยากได้หันอยากได้นี่ไปนอนจมอยู่เฮือนพุ่น
พ่อ
เออ
ปล่อยไปดำหน้ามาสั่น
อยากได้หันได้นี่ไปนอนตายอยู่เฮือนบ่เทศงานสิได้ตี
เออเออ
อย่าไปยืมจมูกคนอื่นหายใจอยากได้ยังสั่งเลยรับแข่งตัวเอง
พ่อจะซ้อนข่อยตั้งแต่ข่อยเขามาใหม่ๆแล้ว
ให้ให้ให้
อยาก
เด้คำนี้
ได้นู่นอยากได้นี่นอนตายอยู่เฮือน นี่กูรวยไปไหนกูยังเหตุงาน
เออ
จมในพ่อ ด่าข่อยอีกไหม
เอาว้าวไปบ่เป็นเลย เอาเรื่องจริงไปบ่เป็นเลย
ข่อยสิเถียงเจ้าจังไดพ่อจะบอกความจริงเนาะ
อันนี้คือเป่าเล่นแต่ว่าควบจริงครับพี่น้องครับ
เออเออเออ
อีหลีเราเราสอนแบบนี้นางแต่ปีที่แล้วแล้ว
แต่ว่ามันก็บ่เห็นคือเก่า
หยาบ
เราบอกหูใส่
หยาบบ่แม่นหยาบทั้งหยาบทั้งมึน
บอกกันใช่บอกหูใส่มันก็อยู่หูใส่ดิ
บ่
มันบอกพี่นะก็
หูสายทะลุหูควันออกไปเลยแหม
มันค้าอยู่ดีป่ะ
ใครได้แต่ว่าเรื่องโพ้ย
ไม่พอ จะไปของเขาจะไปซื้อมาฝากข่อยมา
เออ ฮะ
จะซื้อมาฝากข่อย ดิ
เอา
เอาแบบ
แบบเป็นไข่แต่แต่
มากหลายนะวันนี้
แต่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 
โอ้เอาเอาเอา
จบได้นะ
บอแบบเรียวแบบ
โอ้ตายตาย
แต่แต่
เอา มันหมุนวะมัน
หอดบางหนึ่ง
แต่แต่แต่
หมุนวะ
หอดสดๆร้อนๆเลย
แต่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 จังเลย
แล้วจะไปมินิน้ำเขา
บ่ไปบ่ไป พักผ่อน
คนยังเขียนแล้วว่าสิซื้อมาฝากแล้วว่าแล้วเห็นแล้ว
พักผ่อน
พวกเคฟสื่อซีอัน
เมืองเมืองงานปีนี้นะ
พี่
อือ
ไปขอรอหนึ่งแล้วว่าต้องต้องซื้อ
ไปไป
บ่ไหวดอก
มา
แมนแมน
โอ้สองร้อยสี่สิบกว่าแล้ว
ยัง
งาน
ยัง
งานเฮานี่แม่สาวน้อยนี่แม่
นะ
งานเราไปยังงานเราหลายกว่าสี่ร้อยพุ่น
อืม
อาติโอ้
สี่ร้อยตัวไปสองวงเนาะ
ขอยสองวงร่วมกันเด้
ปาด หลายเนาะหลายกว่าหมู่งาน
พอพอพี่นาพอติเป็นไปประสาทสัมผัส
เอาพี่น้องครับพอกันคลิปต่อไปครับสวัสดี
ก็แล้วแต่
ฝากไป
ครับ